ทุกคนสงสัยไหมครับ ทำไมก่อนเอาปลาลงตู้เนี่ย ทำไมต้องเอาถุงแช่น้ำด้วย ขยับเข้ามาทางนี้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังสั้นๆนะครับ ก่อนอื่นขอเล่าอะไรนิดนึงนะครับ ครั้งแรกที่ผมเลี้ยงปลาเนี่ย เลี้ยงแบบไม่มีความรู้ ไม่ได้ศึกษาอะไรเลย พอได้ปลามา ผมก็ตั้งตู้ ล้างตู้ เติมน้ำและเทปลาใส่ พอเทใส่ปุ๊บ ปลาร้องจ๊ากหงายท้องตุ๊ป่องตุ๊ป่องเลยครับ ปลาก็ค่อยๆทยอยตาย ทยอยตายกันหมดเลยครับ แล้วไม่เข็ดด้วยนะ ไปซื้อปลามาใหม่ ก็ยังตายอีก เป็นอย่างนี้อยู่ 2-3 รอบเลยครับ จนสุดท้ายได้รู้ว่าก่อนเอาปลาลงตู้เนี่ย ต้องเอาถุงแช่น้ำก่อน 30-45 นาทีเลยครับ เพื่อปรับอุณหภูมิให้น้ำในตู้และในถุงอุณหภูมิเท่าๆกัน พอครบ 30-45 นาทีนะครับ เราก็วัดอุณหภูมิง่ายๆเลยครับ คือเอานิ้วเข้าไปจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม <laughs> แล้วใช้ความรู้สึกว่าอุณหภูมิเนี่ยเท่ากันหรือยัง แต่ถ้ามีเครื่องมือวัดอุณหภูมินะครับ อันนี้จะดีมากๆเลย หลังจากนั้นค่อยตักน้ำจากนอกถุงหรือในตู้เนี่ย เอาลงเทใส่เข้าไปในถุงนะครับ สักเล็กน้อย แล้วพักไว้ 5 นาที ตักน้ำจากข้างนอกเทใส่ข้างในสัก 2-3 รอบ รอบละ 5 นาทีนะครับ แล้วค่อยเอาปลาลง ถ้าถามว่าทำทำไมอ่ะ ต้อง 2-3 รอบ ก็เพื่อปรับสภาพน้ำและค่าน้ำให้เขาคุ้นชินครับ ลงไปปลาจะได้ไม่ตุยนะครับ และการลงปลาทองใหม่เนี่ยต้องมีการกักโรคอย่างน้อย 7-14 วัน จะให้ดีเลยนะครับ 21 วันไปเลย ในระหว่างที่กักโรคนะครับ ห้ามให้อาหารติดต่อกันเด็ดขาด ให้ได้อย่างน้อย 3-4 วัน ให้ทีละน้อยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของการกักโรคสูตรของผมนะครับ จะเป็นยังไง กดติดตามไว้เลยครับ เดี๋ยวผมมาบอกในคลิปหน้านะครับ บุยบุยนะจ๊ะ